มีเพจดังออกมาแฉว่ามีรองผอโรงเรียนแห่งหนึ่งชอบปลอม Facebook เพื่อไปจีบเด็กนักเรียน
จ้า
บางครั้งเนี่ยหนักถึงขั้นว่าส่งภาพของลับให้เด็กดูเขาทำกันแบบนี้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนมาหลายปีแล้วไม่มีใครจัดการเขาได้เลย
หนุ่มคนหนึ่งเขาไปต่อภาษีรถยนต์ที่ขนส่งแต่แทนที่จะจ่ายแค่ค่าต่อภาษีกลับโดนค่าปรับขับเร็วขับรถเร็วนะครับซึ่งหนุ่มคนนี้เขาได้โพสต์
อืม
Facebook บอกบอกว่าปรับจริงไม่ต้องงงกันอีกต่อไปค่าปรับนักรักความเร็วนะครับ
ครับ
จ้า
พร้อมกับภาพใบแจ้งใบเสร็จนะครับรับเงินจากกรมขนส่ง
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเฉาโชว์ในโรงเรียนกันบ้างนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีเพจดังออกมาแฉว่ามีรองผอโรงเรียนแห่งหนึ่งชอบปลอม Facebook เพื่อไปจีบเด็กนักเรียน
จ้า
บางครั้งเนี่ยหนักถึงขั้นว่าส่งภาพของลับให้เด็กดูโดยเรื่องนี้นะครับผู้ใช้ X นะครับชื่อว่าเรสกูออกมาแฉนะครับบอกว่านักเรียนหญิงถูกรองผออายุ สี่สิบสาม ลวนลามล่อลวงขืนใจนะครับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาสเด็กชนเผ่า
อ๋อ
เด็กนักเรียนเนี่ยเขาบอกว่าไม่กล้าแจ้งความ
ครับ
แต่ก็ได้แจ้งระดับผู้บริหารไปแล้วแต่ผู้บริหารเนี่ยก็ไม่ดำเนินการลงโทษทางวินัยตั้งใจปล่อยเบอร์เพื่อช่วยเหลือรองผอชั่วคนนี้นี่เขาทำกันแบบนี้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนมาหลายปีแล้วไม่มีใครจัดการเขาได้เลย
มีข้อมูลอีกว่าเด็กที่ถูกล่วงละเมิดก็มีตั้งแต่อายุ สิบสี่ถึงสิบแปด นะครับเป็นนักเรียนระดับชั้นม
ภาคผู้เยาว์
สอง ถึงม หก
อืม
และถ้าเด็กคนไหนไม่เล่นด้วยเด็กคนนั้นก็จะโดนทำให้เรียนต่อไม่ได้นะครับโดยพฤติกรรมของรองผอคือเขามักจะเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เปลี่ยนชื่อบุ๊ก
อืม
Facebook แล้วทักไปหาเด็กๆด้วยข้อความเชิงชู้สาวบางครั้งก็ส่งภาพอวัยวะเพศไปให้นักเรียน
โหน่าเกลียดมาก
โอ้โห
โอ้ถ้าเล็กนี่อายเลยนะ
มั่นใจจริงๆในข้อมูลนะครับบอกว่านักเรียนในโรงเรียนนี้ส่วนใหญ่เป็นเด็กชาวเขาเด็กม้งเป็นกะเหรี่ยงบ้างนะครับที่ต้องมาโรงเรียนที่ราบนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้นะครับเด็กที่ยอมก็จะได้เรียนต่อ
อืม ยอมคือยอมให้เขาส่งภาพลับให้อย่างเงี้ยพี่
ไม่เขาจะรอไม่ลวนลามหรือไปมีอะไรด้วยแต่เด็กที่ไม่ยอมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยจะถูกกดดันแล้วก็จะลาออกไปอย่างที่พี่พจน์บอกว่าลาออกไปสิบห้าคนแล้ว
เหรอ โห อืม เยอะมากล่าสุดเลขาธิการว่ายังไงฮะพี่คุณเพชรจ้าฮะ
ครับก็บอกทราบเรื่องแล้วนะตอนนี้นะครับกำลังเร่งตรวจสอบความคืบหน้านะครับก็ข่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวทางกระทรวงจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าชอบผลเร็วๆระวังให้ดีๆเดี๋ยวนี้กล้องตรวจจับความเร็วนะไวยิ่งกว่าตำรวจนะครับใบสั่งตามส่งถึงบ้านนะจ๊ะถ้าใครดองใบสั่งไว้นะครับไม่ไปจ่ายเวลาเราไปต่อภาษีรถเดี๋ยวนี้ระบบเขาแจ้งเตือนเลยว่าให้เราจ่ายค่าปรับตรงนั้นเลยหนุ่มคนหนึ่งหนุ่มคนหนึ่งเขาไปต่อภาษีรถยนต์ที่ขนส่งแต่แทนที่จะจ่ายแค่ค่าต่อภาษีกลับโดนค่าปรับขับเร็วขับรถเร็วนะครับซึ่งหนุ่มคนนี้เขาได้โพสต์
อืม อืม
Facebook บอกบอกว่าปรับจริงไม่ต้องงงกันอีกต่อไปค่าปรับนักรักความเร็วนะครับ
ครับ
จ้า
พร้อมกับภาพใบแจ้งใบเสร็จนะครับรับเงินจากกรมขนส่งเป็นใบเสร็จต่อภาษีรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับเป็นเงินจำนวน
ครับ
สองพันเก้าร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบสตางค์แต่นอกจากจะต้องเสียค่าภาษีรถยนต์แล้วที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มไปด้วย
ครับ
คือค่าปรับใบสั่งจราจรซึ่งผู้มีใบสั่งสั่งจราจรค้างจ่ายในระบบอยู่ทั้งหมดหกใบค่าปรับใบละห้าร้อยรวมเป็นเงินทั้งหมด สามพัน บาท
อ่าเอาเป็นว่าโดยสรุปกันแล้ว
โอ้
โอ้ย
กันนะครับถ้าเกิดว่าเราขับรถเร็วแล้วถูกกล้องจับได้เนี่ยขั้นต่ำพันหนึ่งแต่
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะปรับห้าร้อยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ไปจ่ายที่สอนอเนี่ยเวลาไปต่อพรบเนี่ย
อุ้ย อ่า โดนแน่
มันจะมันรวบยอดเลย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง